ชอบ
Hi.
ฮัลโหล
Hello. เห็นหนูไหมอยู่บนเสาไฟ อุ้ยมันขึ้นแชร์ด้วยเหรอ
Really?
เออ มีคนแชร์ร้อยกว่าคนอะ เพิ่งรู้ แจกลิงก์เพลงหน่อย หวง
ไม่ให้หรอก อืมกดแชร์เยอะเลย
นั่นไงร้อยจะสองร้อยแชร์แล้ว อุ้ย
อืมแล้วแชร์ไปไหนกันอ่ะ
เออ อ๋อ มันเป็นแบบใหม่ นี่ไง
อืม
คือไลค์ได้ด้วยแชร์ได้ด้วยเหรอ คอมเมนต์ใครลามปามจะตามสาบ ช่างเขาเถอะค่ะทุกคน
มาคอมเมนต์เลยอ่ะ
ไม่รู้ คนจะพูดอะไรเขาก็พูดไปได้นั่นแหละ
อืม
เราอยู่แต่เรา มีหลายคนบอกว่าทำไมพี่ชามไม่ออกมาพูดบ้างเวลามีคนมาด่ามีดราม่าอะไรเงี้ย คือเราแค่คิดว่าพูดไปก็เท่านั้นนะ
อืม
พูดไปเขาไม่ฟังอยู่ดีอะ เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าเราจะออกมาพูดหรือไม่ออกมาพูด เพราะสุดท้ายแล้ว เขาต่างหากคือคนที่ ปิดเพลงกู
เออหนึ่ง
เขาต่างหากคือคนที่แบบต้องจัดการความรู้สึกเขา
ไม่คืออยากจะพูดแค่ว่าเราแล้วแล้วเราจะต้องพูดทำไมทั้งที่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่หน้าที่โครงการโครงการอะไรของเราที่เราจะไปต้องไปพูดอะ
อืม
ต้องไปตอบโต้ไป
ได้ไป
สำหรับมานะถ้ามีใครมาด่าคอมเมนต์แย่ๆใช่ปะ ความรู้สึกนะเวลามาตอบโต้อะคือตอบเพราะมาสนุกกับการที่แบบเหมือนได้เถียงอะเหมือนได้เถียงเขาเหมือนได้ว่าแบบเหมือนได้พูดอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถามว่าความรู้สึกอะมารู้สึกอะไรปะ ก็ไม่นะ มันเป็น feeling ที่แบบ พูดแล้วยังไงอะ <laughs> ก็ตลกดี
กับบางคนยิ่งตอบโต้มันยิ่งได้ใจไง ก็เลยแบบ ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากอะแค่คำเดียวคือไม่อยาก
ขี้เกียจ
หลายคนหลายความคิดอะเขาชอบเราเขาไม่ชอบเราแล้วยังไง เรารักตัวเองก็พอแล้วอะ
ยา เพราะถ้าคุณไม่เริ่มต้นแบบที่รักตัวเองอะแล้วคุณจะไปรักคนอื่นได้ยังไง
ใช่
อ้าว
แต่เห็นนะเห็นเราสองคนเห็นทุก ทุกดราม่าที่เกิดขึ้นนะ
เห็นทุกอันทุกเม้นต์ทุกโพสต์
เห็นทุกคำด่า <laughs> เห็นหมด
เพราะอ่านหมด
อืมด้วยความที่เราเล่นทวิตเตอร์เล่นอะไรเงี้ย
แต่
มันก็อยากรู้อยู่แล้วเอ้ยวันนี้ใครพูดถึงเรายังไงบ้างแฟนคลับเขาคิดถึงไหมนี่นั่นแล้วก็มีเห็นอยู่แล้วว่าแบบ อ๋อคนนี้เขาไม่หวังดีเขาแบบ ประสงค์ร้ายกับเราอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ได้
ปวดเลย
จะให้เราไปด่าเขาเหรอสมมตินะ มีคนด่าเราร้อยคนอะ แล้วเราตามไปด่าทั้งหมดกับร้อยคนอะใครเหนื่อยอะเราไงเหนื่อยเราจะเหนื่อยทำไมอะ
เอาไปลาวไปเอฟของเลย
<laughs> เอาเวลาไปเนี่ยนั่งดู
ดูวิว
ดูวิวฟังเพลงที่เราชอบมีความสุขในที่ของเราไม่ดีกว่าหรอ
อืม
หลายๆคนนะ ฝากถึงด้อมด้วยอะ เวลาเห็นใครด่าชาหรือเวลาเห็นฝากถึงด้อมมาด้อมใครก็แล้วแต่ที่เห็นว่าคนอื่นเขามาด่าเมนเราอะเราพยายามอย่าตอบโต้เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้ผลเสียคือทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวศิลปินคือคนคือคนที่คุณรักนั่นเอง
อืม
เราอย่าไปสนใจ ไม่ต้องไป รีทวิตต่อไม่ต้องไปโค้ดไม่ต้องทักไปด่าไม่ต้องอะไรแล้วสำหรับคนที่อยากจะด่านะ
ด่าไปเลย
ทักมาด่าเลยก็ได้จริงๆถ้าแบบอยากให้เรารู้อยากให้เราเห็นนะ เออทักมาใน ไอ จี มาด่าเลยก็ได้
แท็กก็ได้จะแท็กเลยก็ ก็ได้
แท็กด่าเลยก็ได้ใน ไอ จี mention มาเลย
อืม
รายงานไปเลย รายงานไปก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็ทำอีก
อืม
คนที่เขาเกลียดเราเขาไม่หยุดแค่นี้หรอก
ง่วงนะ
หลับคาไลฟ์เลยสิคะ ปวดทิ้งช่องลงมา โอ้ยกระเป๋าคือแบบไม่ได้เก็บเลยอะซื้อมานาน
เราวันนี้ก็ยังไม่เก็บอยู่
กระเป๋าที่กลับมาจากสุราษฎร์
ไม่เก็บสักอย่าง แล้วคือแสงไม่ถึงเวอร์ มาง่วงแล้วใช่ <laughs> เอาแล้ว หลับก็ได้เดี๋ยวหนูหนูเฝ้า ไม่ไปหาพะโล้เหรอ นางคิดอยู่ว่านางจะไปเอาพะโล้มา ยังไม่กินเลยเดี๋ยวรอไปกินข้าวกับทีน่านะคะ ว่าแล้วก็ถามดีกว่า จะได้ออก
อ๋อแล้วก็ ขอชื่นชม ขอชื่นชมคนที่ด่าเราในพื้นที่ของคุณนะแบบ ที่ไม่แท็กเราอะไรเงี้ยมันจะมี แฟนคลับแคปส่งมาให้บ้างซึ่งเราก็บอกเราไม่อยากเห็นแล้วก็ขอชื่นชมที่คุณไม่ได้แท็กเราหรือคุณไม่ได้เขาเรียกว่าให้เราเห็นก็คือคุณด่าเราในพื้นที่ส่วนตัวของคุณต้องขอบคุณมากๆนะคะ
อืม
เอ้ยเรากินทุเรียนไปนี่
ฮ่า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 ไม่เป็นไรมันนิดเดียว
โอ้โหนิดเดียว
ไม่หมายถึงอันเนี้ยนิดเดียว ไม่ได้แบบเยอะนะ โอ้ยเหรอทีนี้ไปเดอะสตรีทกี่นาที
She said what you felt I did เข็ดคอ
เข็ดเหมือนกัน ยี่สิบนาทีอยู่นะ
ก็ไม่ไกลหรือเปล่าวะ
ตรงเนี้ยเหรอ
ยี่สิบนาที ใกล้ๆออกไปเจอแยกแล้วก็เลี้ยวเอง
เออนี่มันไปได้นี่นะ ฮะ
Don't say it.
อะไร
Don't say where where we where, where we are.
ไม่ไม่ได้บอกแต่หมายถึงว่าจากคอนโดกูมาคอนโดมึงอะใกล้นิดเดียว
From right now condo right now to here.
เออ
ไปรับพะโล้มาหรือยัง ยัง ไม่ได้กินแอลกอฮอล์ทุกคนเป็นน้ำอัดลม
กินทุเรียน
กินโค้กมาเนี่ย เฮ้ยกระต่ายเฮ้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 ย
อ้ายน่ารัก น้อง
มาอ่านไทยคล่องไหม
ก็ได้นะ
คล่อง แต่แค่นิ้วเบียด
แรงมาก ไม่อยากกินทุเรียน
เฮ้ยพอแล้ว
ทำไม
เขาบอกกินทุเรียนกับโค้กไม่ได้
ไม่อยากกินหรอกขี้เกียจ เอาไปยกให้ ไม่ชอบดื่มน้ำอัดลม
เออมาไม่กินน้ำอัดลมลืม แต่นี่เป็นคนชอบกินโค้กมาก อ๋อมันจะอิ่มเร็วโค้กกับทุเรียนอะ
หรอ อ่าเจ็บ อืม ต้องทำเล็บใหม่ละ
มีอีกอันหนึ่งเพิ่งแกะ
อะไร
มีอีกอันหนึ่งที่กินได้หมดอยู่ตรงนู้น
อ๋อเหรอไม่หมดละ
แนะนำร้านอาหารลับในภูเก็ตหน่อย มีด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ
ร้านอาหารลับเหรอ อืม
ไหน
ไม่รู้สิ มันจุกท้องด้วย อ๋อ โอเคไม่กินละ เอามาเข้ากล้อง มาหยิบทุเรียนอยู่ค่ะ กำลังมาละ
ทำไมอะ
เอามาเข้ากล้อง อ่าสำหรับใครที่บอกว่าส่งของอยากส่งของมาให้นะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้เราก็มีคุยกันแล้ว คืออยากให้ส่งมาตอนที่แบบเราไปงานอีเวนต์หรือว่าที่สนามบินหรืออะไรอย่างนี้ แต่จริงๆสนามบินถ้าขาไปอ่ะ โอ้โหก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะบางทีเราของถือของเยอะมากแล้วมันจะแบบค่อนข้างที่จะ
ได้ขอกลับดีกว่า
อืมอยากฟังมาพูดได้
แย่งไม่ได้
เนี่ยได้ไม่ได้
อืมแย่งไม่ได้
ขอดูสร้อย
อืม
ของมาเป็นแบบล้อมเพชรนี่แบบธรรมดา ใครไม่ซื้อก็ไม่ทันแล้วเนาะอยากกินทุเรียนตอนไลฟ์มึงเขาบอก
ทำไม
คนจะหิว กินเยอะๆอืมกรอบนอกนุ่มในมากเลยทุกคนบอสไลฟ์เหรอ มึงก็ต้องไปแล้วแหละถ้าบอสไลฟ์อะบอส
อืม
ไปก็ได้
อืม
เดี๋ยวโดนดุอะไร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 
กูเย็นเลอะมือแล้วกูไปเสยผม
เอว
อืมนิดเดียวเหรอวะ
สระผมแล้วใช่ไหมนี่
อยากวันนี้
เอ้ยเขาก็สระผมว่า
อะไรบุจี้เหรอ
ผมดีขึ้นนะ
อืม
มันดีกว่าไม่ใช่อะไรนะ มันเป็นรอยยาง
แรงมากอืมอร่อย
ต้องไปแล้วค่ะ อยู่เงียบๆไม่บอกบอสเหรอ โอเค ได้ ไม่ได้เดี๋ยวโดนดุทุกคน
อืม
โดนดุจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ถ้าสมมติว่าไม่เชื่อฟังบอสนะ บอสจะไม่ให้ไลฟ์อีกนะ
ใช่
อืม
ว่าทำโทษแหละ
ใช่
เพราะแบ่งกันไลฟ์ไง
ใช่ ต้องแบ่งกันไลฟ์นะคะ
อืม
ขอพิกัดเสื้อจะไปซื้อตาม
ไม่บอกอ่ะ
แบรนด์สามพยางค์